จริง ๆ ก็ Jet lag ตอนขาไปค่ะ ที่ไปอเมริกามาก็พา
ค่ะ
พอดีลูกปิดเทอม ก็เลยพาลูกไปเที่ยวค่ะ
ไปมากี่วันคะพี่แอฟคะ
ไม่กี่วันเอง สอง อาทิตย์เอง
โอ้ยน้อยๆนอนนิดเดียว
ใช่ ๆ ๆ ๆ อ้าว ไม่ คนอื่นเวลาเขาไป เขาก็จะไปกันนานกว่านี้ไง
สองอาทิตย์ก็พื้นฐาน
ใช่ๆ
อันนี้เป็นความต้องการของเราหรือต้องการของปีใหม่ว่าเออแม่หนูอยากไปอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอ่อ จริง ๆ ตั้งแต่ก่อนโควิดก็ไปกันประจำอยู่แล้วค่ะ ปีใหม่เขาก็จะชอบ ก็เลย อา ตอนนี้คือแบบสบายใจที่จะไปได้แล้ว ก็เลยไปค่ะ
เออจริงๆมีที่ไหนพิเศษไหมคะพี่แอฟที่รอบนี้อยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริง ๆ นะไปที่เดิม ๆ คือที่
อ๋อ
คือ คือเมื่อก่อนคุณ คุณแม่กับคุณพ่อเลี้ยงแอฟอยู่นู่น น้องสาวอยู่นู่น อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไปที่เดิม ๆ กลับไปบ้านที่ ที่เคยอยู่ แล้วก็เมืองที่เคยอยู่ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ไปแบบ เบสิก San Fran แอล เอ San Diego อะไรอย่างเงี้ย
มี moment อะไรพิเศษไหมคะทริปนี้กับ
ก็รู้สึกว่าลูกโตขึ้นค่ะ ลูกโตขึ้น เมื่อก่อนที่เราแบบ เมื่อก่อนเราไปดิสนีย์หรือไป Universal อะไร เราก็จะไปโซนเด็ก
อืม
แต่ตอนนี้
ค่ะ
คือเขาก็จะแบบไปโซนโตแล้ว แล้วก็บางอันที่แบบ อุ๊ย ลูกกล้าเล่นเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ก็อันเนี้ยก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่า
อืม
เขากล้ามากขึ้น บางอย่างเขาก็กล้าไปเล่นเองเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเดียวก็เล่น
เออแล้วพี่แล้วจริงๆแล้วพี่แอฟเล่นอืมเออ
เราต้องเล่นกับลูกไหมครับผม
ก็เล่นบ้างค่ะ ไม่ ไม่ใช่ทุกอัน
อันไหนที่ลูกอยากเล่นแต่เราไม่ไหว
มันก็มีบ้าง มันก็มีบ้าง บางทีก็แบบ อา ก็ได้ ได้คุณพ่อ คุณพ่อเลี้ยง
เออ
อา ก็ไปกับน้องบ้าง อะไรอย่างเงี้ย สลับกันไป
เออ พอน้องปีโตแล้วก็ปล่อยให้เล่นเองบางเครื่องไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่แอฟ
บางอย่าง บางอย่าง
เขาหวาดเสียวเยอะไหมคะเรียก
เออ
request
แต่มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่เหมือนกันน่ะ คือพอเรา พอเราเป็นแม่แล้วอะ เมื่อก่อนนี้เรา เราเล่นเองเราไม่ได้รู้สึกกลัว แต่อันนี้เรารู้สึก
กังวล
รับ เออ กังวล รู้สึกรับไม่ได้ว่า
เออ
ถ้าเกิดแอฟนั่งอยู่ข้าง ๆ แล้วหันไปเห็นแล้วลูกกลัวหรือลูกร้องไห้ แอฟจะต้องตายแน่ แอฟแบบ
เออ
ก็เลย เออ บางอันก็เลย อา งั้นขึ้นกับคุณพ่อ คุณพ่อเลี้ยงไปแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้คือตัดภาพคือคุณแม่จะร้องไห้ก็ต้องขึ้นกับลูก
ใช่ คือ
คุณแม่จะคนร้องไห้แทน
สลับกัน
ใช่ คือเอาแค่จัดการกับอารมณ์ตัวเองก็พอแล้ว แต่ว่าคิดว่ารับไม่ได้
เออ
ถ้าหันไปแล้วเห็นลูกกลัว
เออ
ได้เยอะสุดคือเครื่องไหนครับพี่แอฟ
เออ
น้องหมู
ครับผม
ม้าหมุนอะขึ้นไม่ได้เวียนหัว
คุณแม่จะเป็นหัว
รถไฟคุณปู่ไหมคะ
พูดเล่น พูดเล่น
รถไฟคุณปู่อย่างนี้ไหมคะพี่แอฟ
คะ
ไปปลูก
รถไฟคุณปู่ กิโลชมวิว
ไม่จริง ๆจริงๆ อะไรก็ได้ คือความเร็วแอฟได้อยู่แล้วแต่ว่าอะไรที่
อ๋
เขา
แบบ
อ
เป็นสายนักแข่ง
ถ้าไม่ได้ เออ ถ้าไม่ได้แบบกลับหัวตีลังกาอะไรขนาดนั้น
เออเป็นยังไงที่เห็นลูกเราค่อนข้างที่จะกล้าแล้วก็โตขึ้น
ไม่ดีค่ะ ดี แอฟ แอฟแบบซัปพอร์ตเขาเต็มที่ค่ะ
อืมน้องปีมีมาปลอบเราบ้างไหมคะพี่แอฟ
แม่ไม่ต้องกลัว
<chuckles>
แม่อย่ากลัวเครื่องนี้เดี๋ยว
อา ก็มีบ้าง
ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างค่ะ ก็มีบ้าง แต่ว่ามันก็เป็นสนุก
หรอ
ๆ ส่วนใหญ่ก็เล่นด้วยกันหมดอะ มีแค่น้อยมาก ๆ เลยค่ะที่
อย่างไปครั้งนี้ไปแต่ละที่ที่เคยไปมาแล้วเขามีความรู้สึกยังไงที่แตกต่างจากครั้งที่แล้วที่เคยไปมา
เออ
เขาแบบเขาจำได้ไหมว่าตอนเด็กๆเขาไป
ใช่ค่ะ เขา เขาก็ต่างขึ้นเยอะค่ะ เมื่อก่อนนี้แบบพาไป แต่ว่าส่วนที่เหมือนเดิม ก็คือสมมุติไป park ไปอะไร เขาก็จะวิ่งเล่นแบบพลังเยอะ วิ่งเล่นเหมือนเด็ก เหมือนตอนเด็ก ๆเลย
อืม
แต่ถ้าไป museum ไปอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาก็ เขาก็จะสนใจดูแบบมากขึ้น
อืม
เมื่อก่อนพาไปแบบ Art Exhibition อะไรก็ ก็ดูผ่าน ๆ ดูเร็ว ๆ ดูให้มันจบๆ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เขาโตขึ้นแล้ว เขาก็จะเริ่มแบบ อันนี้มันคืออะไร concept อะไร เขาจะเริ่มแบบเออ
มีคำถาม
มีคำถาม
เออ
มีความอยากรู้อยากเข้าใจมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
อืมพาน้องปีไปต่างประเทศบ่อยๆนี้น้องปีเขาเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากจะมาเรียนหรือใช้ชีวิตต่างประเทศบ้างไหมคะ
ก็คงอยาก แต่ไม่อยากทัก <laughs> ก็
<laughs> ไม่อยากไปจี้ตรงนี้
เออ ก็เลยเงียบ ๆ ไว้ ก็ไม่เคยชวน <chuckles>
แต่ว่าทรงน้องก็คือแบบพร้อมที่จะแบบว่าไปใช้ชีวิตหรือไปเรียนต่างประเทศ
น่าจะน่าจะเอาตัวรอดในต่างแดนได้
แอฟคิดว่าเด็กทั่ว ๆ ไป หมายถึงว่าเด็กสมัยใหม่ยุคเนี้ย
อืม
เขา เขาไม่ได้กลัวในการออกไปสู่โลกกว้างอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ เออ
แล้วคุณแม่กลัวไหมครับถ้าจะต้องถึงวันนั้นจริงๆ
เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้กลัวค่ะ <chuckles>
ยอมไหมคะถ้าน้องบอกว่าแม่
จริงๆมันมันมีคิดเผื่อ
เออถ้าน้องมา
หนูอยากไปเมืองนอก
ไว้ไหม
ขอถ้าน้องมาขอไปเรียนหรืออะไรเงี้ยพี่แอฟ
อะไร
ขอไม่กลัว กลัวไม่ขอแล้วแบบสมัครไปเลย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้
อ๋
เอ้าเหรอ
ยเออ
อ
แสดงว่ามันเคยมีอะไรแบบนี้เหรอคะที่แบบสมัครไปเลย
ไม่เคยค่ะ แต่ว่าดูจากประสบการณ์เห็นลูกเพื่อนเดี๋ยวนี้ชอบเป็นแบบ
สมัครไปแล้ว
เออเออ สมัครไปแล้ว หนูทำได้แล้วนะ
เออ
ให้ ให้แบบให้แม่ภูมิใจว่าหนูสอบได้แล้วนะ แล้วแบบ
เออ
เออประกาศเซอร์ไพรส์
จะไม่ให้เหรออะไรแบบเนี้ยอืม
เออ มีตกลงกันก่อนไหมครับพี่แอฟว่าเออจะทำอะไรบอกแม่นะปรึกษากันได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อย่าเซอร์ไพรส์แม่นะ
ไม่ได้บอกตรง ๆ แต่ว่าก็พยายามทำให้เขารู้สึกว่า เออ เขาคุยกับเราได้ทุกอย่าง มีความสบายใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างตอนไปมีคนไปส่งด้วย
เออ
ใช่เป็น moment ก่อนเป็น moment ก่อนเข้าตม
ค่ะเป็น moment เยอะอยู่นะ เขาบอกเป็นบันไดวัดใจตรงนั้นอ่ะ
ทำไมอะ
มันจะเป็นเหมือนแบบไว้ล่ำลาอะไรเวลาใครไปเมืองนอกไง
คนที่ไปคนที่ส่งกระเป๋าไปให้อะครับที่ช่วยถือกระเป๋าไปส่งสนามบิน
ทำไมไม่ชวนเขาไปด้วยคะ
ทำไมนะ <chuckles>
ไม่คลิปคลิปมันแป๊บเดียวมันไม่ทันมองไม่ทัน
อ๋อ อ๋อ อะไร อะไร ค่ะ คำถามคืออะไรนะคะ?
ถามคือไม่ชวนเขาไปด้วยเหรอ
อ๋อ ก็เขาก็ทำงานค่ะเขาทำงาน
อืม
หรือจะมีแผนไปด้วยกัน
อีกรอบไหมคะ
ไม่ทันกัน ตอนเนี้ยเขาไปอยู่ <chuckles>
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้เขาไปทำงานอยู่นู่น
อ๋อ
ค่ะ
tag team กัน
ใชๆ
ผัดมือผ่ลัดมือ
มันค่ะ ช่วงเวลาไม่ ไม่พอดีกัน
ที่อเมริกา
อืม ใช่ ใช่ค่ะเขาไป
อืม
เขาไป Film Fest
อ๋อ
แต่ว่าตอนขึ้นบันไดเลื่อนน้องปีก็โบกไม้โบกมือเต็มที่มากเหมือนจะไปเรียนต่อ
<laughs> ใช่เหมือนจะไปนาน
เหมือนไปนาน
เหมือนจะไปนาน ไม่ พอดีแบบอาจจะเป็นช่วงติดลมก่อนหน้านี้ ก็แบบอยู่ด้วยกัน ทานข้าวด้วยกันเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าตัวติดกัน
ก็เลยอาจจะแบบติดลม
อันนั้นคือเขาขออาสาไปส่งเลยหรือยังไง
อืมอะไรอย่าง
ก็อาสา มันก็ไปแบบธรรมชาติอะค่ะ โฟลว์ ๆ ไปก็ อืม <chuckles>
อืมแต่ห่างกัน
เป็นหน้าที่อยู่แล้วเนาะพี่แอฟเนาะ
เอ้า
มันไม่ต้องบอกรู้กันอยู่แล้วมันก็ควรจะไป
เขาคอยไปรับไปส่งอยู่แล้ว
อย่าไปใช้คำว่าหน้าที่สิ
โอ้ย
เออ
<laughs>
ใช้คำว่าอะไรดีนิยามไม่ถูกเลยค่ะพี่แอฟ
เออนั่นแหละ
เป็นสิ่งที่เขาอยาก
ก็คือสิ่งก็ก็คือสิ่งที่แฟนต้องทำให้กัน
เป็นสิ่งที่เขาอยากทำให้เราอยู่แล้ว
ก็เป็นแบบเป็นน้ำใจอะ เป็นแบบเป็นปลอดภัยสุดๆเป็นความน่ารักอ่ะ
เออ ซึ่งเขาก็สม่ำเสมอตรงนี้ด้วยเนาะพี่แอฟเนาะ
เขาไปส่งแล้วเขาไป
ดูแล take care
ค่ะแล้วก็
เขาไปส่งแล้วเขาไปรับไหมคะ
ไม่ได้ไปรับค่ะเพราะว่าแอฟแอฟแบบกลับมาแล้วลงลงเครื่องปุ๊บ
พอเข้าไปแล้ว
อืม
เข้าไปอาบน้ำที่บ้านแล้วก็ไปสามแซ่บเลย
มันดี
อ๋อ
ทำงานเลย
ไหมคะกับ กับ moment อะไรแบบนี้กับความสม่ำเสมอของเขาอะพี่แอฟ
ดีที่สุดค่ะ
เออ
ค่ะหมายหมายถึงว่าดีที่สุดสำหรับแอฟเพราะว่าแอฟคิดว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่าเท่าการดูแลความสม่ำเสมอแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไม่ได้ดูแลแอฟคนเดียวอันเนี้ย
น้ำใจ
อืม
มันสำคัญเพราะว่าแอฟไม่ได้แอฟไม่ใช่ผู้หญิงตัวคนเดียว
อืมแสดงว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ค่อนข้างที่จะห่างกันเยอะนานที่สุด
สองอาทิตย์เนาะก็ก็คงใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าคุณปีก็ต้องวิดีโอคอลเล่าทุกอย่างให้ฟัง
เออเฮ้ยปีน่าจะติด
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาโตแล้วนอกจากโทรแล้วเขาก็ไลน์ด้วยค่ะไลน์แบบวันนี้ไปทำอะไรมาไปเอ่อ
หมายถึงเล่าให้พี่นนท์ฟังเนี่ย
ถ้า ใช่เขาพิมพ์ยาวเลยยาวแบบเออ
เออ
คุณแม่เคยแอบอ่านแชทอ่านอะไรไหมคะดูแชทดูอะไรว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง
ไป เขาเขาใช้แชทของแอฟเนี่ยแหละเขาใช้เขาใช้เครื่องแอฟแชทแอฟเพราะว่าแอฟไม่ได้ให้ลูกมีมือถืออะ
อ๋อ
อ่า
ค่ะเขาก็เขาก็ใช้
อ่ะ
เป็น
มือ
แล้วแล้ว
ยังไงบ้างกับ
ถือแอฟ
ผู้ชายรู้ไหมว่าอันเนี้ยเป็นข้อความเรา
การที่ลูก
อ๋อรู้เลยค่ะเพราะว่าปกติแอฟจะเขียนสั้นมากแค่
หรือของเขา
เออ
ประโยคเดียวอะไรอย่างเงี้ยสองประโยคแต่นี่ปีเขามาเป็นเรียงความเลยว่า
เออ เออ
เออ
วันนี้ไปอะไรมาบ้างวันนี้วันนี้ไปสมมติวันนี้ไป
อ่า
Universal ไปเที่ยวไปอะไรมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกจะเห็นผลว่าเรา
เล่าเหมือนเขียนเป็นไดอารี่
อ่ะ จริงๆจริงๆพี่แอฟเห็นว่าเวลาเขาพิมพ์เนี้ยเรารู้สึกยังไงกับลูกเราที่แบบ
เออ
moment แบบอธิบายเล่าเป็นฉากๆๆให้กับนนท์ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะก็เหมือนเขาก็ก็เราก็ได้รู้ว่าเออเขาเขาสนิทใจกันมีอะไรก็อยากจะพูดคุยกันอยากจะเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องการเขียนนะก็สนับสนุนลูกอยู่แล้วค่ะ
เป็นสายรายงานประจำตัวเลยค่ะแม่
<laughs> บางทีเอ๊ะหรือว่าขอแม่ขอเช็คก่อนนะเล่าอะไรไปบ้างเนี่ย
เออ
เล่าเล่าหมด
rewrite เหรอ
เอ
เลย
rewriter
อใช่ขอขอ
หรือว่าเขา
วันหลัง
เขา
เขาจ้างหรือ
ขอดูก่อน
เขาเขาจับมือกันหรือเปล่า
เปล่า
เออเขาจับมือ
คะแม่
เออ
เขามี
กันหรือเปล่า
เราต้องรายงาน
ดีลไว้หลังบ้าน
เออ
นะอย่างเงี้ย
โอ้เล่าละเอียดเลยค่ะทำอะไรมาบ้างอะไร
เออ
ใช่
อย่างเงี้ยค่ะ
หรือช่วงที่เขาแบบคลุกคลีสนิทสนมกันเนี่ยมันมีการดีลลับกันเกิดขึ้นพี่แอฟหรือว่า
เออ
ให้เป็นหู
เราไม่รู้
อันเนี้ย
ให้เป็นหูเป็นหูเป็นตาแทนอะไรอย่างเงี้ย
นี่จะขอมีลายแยกออกไปบอกว่ามันไม่ได้ค่ะใช้ของแม่ค่ะ
นอกจากสร้างรายกลุ่มสามคน
เออเอออันนี้น่าสนใจ
เออ
แสดงว่าพี่แอฟถ้าพี่แอฟตอบไปค่ะอย่างเงี้ยคือแสดงว่าเป็นพี่แอฟแล้ว
ทำไมนะ
สั้นๆตอบกลับค่ะ
ขาสั้น
อ๋อใช่ค่ะถ้าสั้นๆหรือสติ๊กเกอร์คือแอฟค่ะค่ะ
ๆโอเคครับ
เรียบร้อยนะ